1 2 3ครับผมสวัสดีครับ เดชาอสังหาริมทรัพย์ครับ มาดูที่แปลงนี้กัน ที่บ้านบางกระดานเช่นกัน ใกล้ๆเคียงกับ แปลง 34 ไร่ที่เราพากันมาดูนะครับ ตัวนี้ 13 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา บ้านบางกระเจ็ดใกล้ๆวัดบางกระเจ็ดบางกระดานบ้านบางกระดานนะครับ ใกล้ๆวัดบางกระดานนะครับ ตำบลบางกระเจ็ด อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ติดถนนเส้นนี้เลย ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ ที่ติดถนนเส้นนี้เลย ฝั่งนี้ ก็จะถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงแนวป่าตรงนั้นนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวนี้เลย แนวคลองนี้ไปเลยนะครับ ยาวข้างหน้าด้านหลังผมนี่เลยนะครับ มีน้ำไฟฟ้ามีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านบางกระดานนะครับ ที่แปลงนี้เราก็จะขายกันที่ราคา ไร่ละ 400,000 บาทนะครับ ทั้งหมด 13 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา ตามนี้เลยครับ สวยมาก จะทำบ้านสวนจะทำ นาต่อก็ได้ทำบ้านสวนทำรีสอร์ทสวยๆทั้งนั้นข้างหน้าก็เป็นคลองนะครับ รบกวนถ่ายคลองให้ดูหน่อย คลองตรงนี้นะครับ โอเคคลองน้ำฮวงจุ้ยดีมากนะครับ น้ำเย็นสบายนะครับถนนกว้างนะครับ สามารถรถสวนกันได้สบายสบายเป็นลาดยางในหมู่บ้านนะครับ ทั้งหมด 13 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวาเดชา Property วันนี้เรามาขายกันที่ไร่ละ 400,000 บาทพร้อมโอนนะครับ พร้อมโอนนะครับ สนใจติดต่อมาที่เดชา 097 094 962 9282 ฝากติดตาม ทาง YouTube ด้วยนะครับ FC ทุกคน จะได้อัปเดต ที่แปลงที่สวยให้ทุกคนได้มาดูกัน อีกทีหนึ่งนะครับ ในอนาคตข้างหน้าพวกเราจะได้สามารถกดติดตามกดกระดิ่ง มันก็จะได้เตือนพวกเราด้วยนะครับ ทางช่องเดชาอสังหาริมทรัพย์เดชา Property Channel ทาง YouTube และก็เพจด้วยนะครับ ฝากเพจและก็ Facebook ด้วยเดชาอสังหาริมทรัพย์ครับผม อย่าลืม ถูกๆสนใจติดต่อได้เลยที่เดชานะครับ 094 962 9282 นะครับ 13 ไร่ 1 งาน 85 ตารางวา ไร่ละ 400,000 บาท ขอบคุณครับ และสวัสดี